สวัสดีครับนะครับพบกับแรมโบ้เช่นเคยนะครับในช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าวันนี้ก็วันหยุดเช่นเคยนะครับ ก็ หลังจากที่นัดเพื่อนๆไม่กี่ครั้งนะครับ ตั้งแต่นู่นแหละครับกันยา <laughs> ก็วืดมาทุกรอบนะครับเพราะวันนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ได้ มาที่บ่อเดิมครับ สินน้ำเงิน <laughs> ช่วงที่แรมโบ้ไม่ได้มานะครับเขาลากขึ้นทีละ6ทีละ7หรือ8นะครับ8กิโล9กิโลกับผมตัวสวยๆงามๆครับเดี๋ยวไปดูในช่องของ วุฒิฟิชชิ่งนะครับเขา มาตกอาทิตย์ที่แล้วได้ไปอยู่ ที่ 6.9 กิโล กระพง1ตัวแล้วก็ ไซส์ประมาณ1โลเนี่ยประมาณ2ตัวเนาะ นะครับ
วันนี้ก็ได้แล้ว ไปดูไหม
วันนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ยังไงจะหมานไม่หมานนะครับเดี๋ยวมาดูมารับชมว่าแรมโบ้จะพิชิตกระพงได้ไหมทั้งปีตั้งแต่ต้นปีนะครับมีคนนึงขิงผมไว้นะครับเป็นเพื่อนในกลุ่มนี้แหละครับ
นี่ครับ ในกลุ่มนี้ครับ
นี่นะครับไม่เน้นปลาครับเน้นบรรยากาศกับเน้นฮา แต่ก็มีหวังมีความหวังนะครับว่าอยากได้สักตัวนี่แหละนะครับ มาเดี๋ยวพามาดูนะครับรุ่นกระดูกกรอบ
นี่ตอนเช้านะครับ8 โมง
อันนี้เหยื่อที่เราใช้เป็นเหยื่อกุ้งสดนะครับก็ไซส์ทำกุ้งน้ำปลาเลย อยู่ในตะขอนะอย่าบอกว่าผมปล่อยปลาอีกนะ มาครับลากมาแล้วลากมาแล้วครับ นี่ เห็นหรือยังครับ
โจนะครับ เกี้ยงปี๊ดปาดนะ
อ่ะนะครับวันนี้เราก็จะมาใช้ตอร์ปิโดนะครับเป็นทุ่นลอยนะครับ ก็ปลากับตัวแค่นี้แหละครับแต่ทุ่นนี่มาหึมา
เบ็ด
ตามด้วยตะกั่วมาแม่เจ้าเลย ปลาตกปลาฉลาม ปลาน้ำไหลอย่างแรง
โคตรเบ็ด
ใหญ่ไปไหมเนี่ย
แล้วแต่เจ้า
ใหญ่ไปนะ มีไหม ลอยไปตกไอ้เจ้าพระยามาครับตะกั่ว ใหญ่โพด วันนี้ใช้ตะขอเบอร์16นะครับ แล้วก็ใช้ตอร์ปิโดใหญ่นะครับ ตะกั่วก็ประมาณ
ขีด
<laughs> 1 ขีดนะครับ เหยื่อที่เราใช้เป็นเหยื่อกุ้งเป็นนะครับ
กุ้งมันจะโดน
การในตกกระพงเป็นกุ้งเป็นนะครับแต่กุ้งตายไม่ได้นะครับ กุ้งตายโอ้ไม่กิน
เป็นจัด
วิธีเกี่ยวนะครับ มันจะมีเส้นอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เราจะไม่เกี่ยวโดนเส้นของกุ้งนะครับ แล้วก็เกี่ยวหาข้อที่เท่าไหร่พี่วุฒิข้อที่สอง
สองสามก็ได้ตัวใหญ่ก็สาม
สองสามก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่คือลักษณะของการเกี่ยวนะครับนะเดี๋ยวไปโยนกันเลยครับทีนี้ เอาละเพื่อนๆ ก็ลงเบ็ดไปแล้วสองคันนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานกันอีกรอบนึง เดี๋ยวถ้าเกิดมันกินช่วงไหนก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ยังไงนะครับ ก่อนเลื่อนผ่านไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้นะครับ ที่ทุกคนที่ชอบในการตกปลานะครับ แล้วก็ฝากช่องของเพื่อนนะครับ ช่องของพุทธฟิชชิ่งคนบ้าคนตกปลานะครับ เอาจะยกแล้วจะยกแล้ว <laughs> โอ้โห มาแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ พี่น้องบ้าตกปลา <laughs> โอ้โห ตัวสวยตัวสวยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่เลยอะ
โอ้รุ่นทอดน้ำปลา
แขนอ้วนอ้าวมันเล่น
เก็บปลาเก็บปลาครับ นี่ ได้คู่กันแล้วได้คู่กันแล้ว
ฝูงเดียวกันเลยมั้ง
ยังไม่พบสิ่งมีชีวิตใต้น้ำครับพี่น้อง น่ากลัวอีกแล้ว
ปู ติดปูแล้ว
เฮ้ยปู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  เดี๋ยว ปูปูปู มาแล้วปูปูปู กล้ามเขียวมาเลยอุ้ยตัวใหญ่เลยพี่วุฒิ วัดขึ้นได้เลยไหมเนี่ย ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห สีฟ้าของตองเลย
ระวัง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย แต่ก็ว่ายืมอีก เดี๋ยวจะเอามือต่ำลงต่ำลงนี่
ปลาจะหลุดแล้วมั้ง
คนนี้มันกู้ เอาเป้าเหรอ
กาก อยู่
รู้สีซอป่ะ เฮ้ย คิดตัวแรกของผม <laughs> โอ้ คนนี้มากู้ทั้งวันครับตั้งแต่เปิดคลิปมานี่แหละครับตัวแรกเลย
กี่โมง
บ่ายสาม โอ้ เห็ดโคนครับเห็ดโคนเห็ดโคนหรือปลาทรายครับตัวสวยๆนะครับซาซิมิก็อร่อย ทอดทำชูชีก็อร่อย
หาได้ตามแมคโคร โอเค ใส่ซองเล็กแบบ ว่าไปแล้วไปแล้วโอ้ ย่อนเข้ามาแล้วไปลูก คัน อยู่ไปวะ คันคืออ่อนๆ บอก คันคืออ่อนๆวัดแล้วมันเหมือนไม่ตึง อย่างว่า
มันไม่เกี่ยวกับกุ้งใหม่กุ้งนี่รอพี่เวิร์ก
กลับมา อารมณ์กูไม่อยากแดกเหยื่อใหม่อย่างเงี้ย
อารมณ์เหมือนมันกดตีนนะ
ไปแล้ว อยู่เว้ยเลย โอ้กาแท้ รุดตำ
เหมือนหมั่นไส้เวลาไปเจอพวกตกปลามือใหม่ใช่ไหม เปิดหน้าลอกเบาๆมึงลากยังไงมึงไม่เข้าฝั่งอะ <laughs> มาครับมาครับมาแล้วตอนเย็น ตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็น
มาตอนเย็น
แม่นั่งมาทั้งวัน ไม่ได้ปลาจักตัวครับ จะได้นี่ 3-4 ตัวแหละ
ปวดดินก่อนเถอะ ว่าเราตีไกลไป
ว้าวว้าวว้าวโอ้ หน้าคนหมานครับหน้าคนหมาน ใช่ไหมตรวจโควิด พี่น้อง ก็มืดค่ำแล้วครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้ว ได้เวลากลับแล้วครับ ทั้งวัน บปะบเปอะเลยครับผม เหนื่อยใจนะครับ
ปกติแรมโบ้มา จะไม่ได้
ที่มาเอาปลากระพงไปกินช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้กินครับสงสัยที่บ่พ้นดอกนู่นนะครับ บิ๊กซีโลตัสนู่นแหละครับ
สองตัวน้อย
แมคโคร
กระพงได้สองตัวน้อย
<laughs> ก็พี่ทีมงานก็ได้ไปอยู่ครับ2ตัวนะครับก็รุ่นประมาณโล2โล3ถึงไหม
เดี๋ยวไม่ถึงหรอก
ไม่ถึง
6-7 ขีดหรือเปล่าเดี๋ยวไปชั่งให้ดู
6-7 ขีดนะครับ2ตัวแล้วก็กุเลาตัวเขื่องๆตัวนึง แล้วก็ที่ตกได้แลมโบตกได้ก็จะมีปลาเห็ดโคน 3-4 ตัว 5-6 ตัวนี่แหละครับประมาณนี้ไม่เกินนี่ดอก มาได้ตอนก็ประมาณช่วงบ่าย 3และปลาเพิ่งเข้า วันนี้อากาศเย็นครับ อากาศเย็นไม่มีแดดเลยแหละนะครับก็ชิลมากชิลจนปลาไม่กินนั่นแหละ
อยู่จนปากสั่นหนาว
แล้วก็ ได้ปูมาตัวหนึ่งปูม่า2ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูปลาในถังสีฟ้าเนี่ย ที่นั่งโต๊ะกัน2คนเนี่ยครับ กับช่องของ วุฒิฟิชชิ่งคนบ้าคนตกปลานะครับไปติดตามรับชมของช่องของพี่เขาด้วย นะ
เต็มถัง
แถมแถมแถม แถมแถมแถม ปึ๊บเจอยังครับพี่น้อง
ผมได้ตึก
นี่ครับนี่ เห็ดโคนก็ตัวสวยๆนะครับ
ได้ปูด้วย
ก็มีปูด้วยปูมา อยู่ใต้ถังน้ำแข็งนี่ครับ พอได้ต้มได้แกงครับพี่น้องนะครับ ก็ถามว่าซื้อตลาดได้ไหมก็ซื้อได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้บรรยากาศนะครับมันไม่ได้ feel มัน
ไม่ได้หนาว
ไม่ได้สร้าง มันไม่ภูมิใจว่าเฮ้ยมันกินด้วยฝีมือน้ำพักน้ำแรงที่ต้องนั่งรอตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็นได้ปลา5ตัวก็ยังดีใจ ดีใจกว่าเดินไปซื้ออยู่ที่ตลาดนั่นแหละครับ
โคตรเยอะเลยโคตรหมาน
เอาวันนี้ยังถือว่าไม่หมานครับยังไม่ประสบผลสำเร็จในการล่ากระพงของแลมโบ้นะครับ ภายในปี 2566 แลมโบ้ ไม่ปะปลากระพงเลยครับ เดี๋ยวปีหน้า
7 6 7
เดี๋ยวปี 67 แน่นอนครับ นับไปเลยครับตั้งแต่เดือนมกราจนถึงสิ้นปีนะถ้าแลมโบ้ไม่ได้ปลากระพงนะ
ทำไง
<laughs> อ่ะอย่างนี้นะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแลมโบ้สายลุยคนเข้าป่าแล้วก็ฝากช่องของพี่วุฒิฟิชชิ่งด้วยนะครับผม
เดี๋ยว
เนี่ยลากตะกั่วขึ้นกันที่บอยให้กันรออีก
ลากตะกัว
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับผม
ครับ